พอวันพระใหญ่พาเวียนเทียนรอบเจดีย์ของท่าน รอบเจดีย์ของท่าน พอพระ ธันวา มาเจอกันอะไรธันวานัดหมายที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยวันที่31ถึงวันที่1นี้คือไม่มีการนอน ไม่มีการนอน จะสลับสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิจนเที่ยงคืนปุ๊บก็สวดชัยน้อย พอสวดชัยน้อยเสร็จประมาณตี 2ถ้าจำไม่ผิดก็สวดชัยยันโต คือสวดพระหมู่มหากาลรับปี 2559 ครบรอบการกำเนิดวัด ใครใกล้ละก็บอกว่า ทำโบสถ์ก่อน อย่าเพิ่งมาเอาเนอะทำโบสถ์ก่อน อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ให้ เขาก็ต่อให้ พอ โบสถ์เสร็จแล้วทำเจดีย์ก่อน เดี๋ยวเขาก็ต่อให้เขาไม่ใจร้ายหรอกคุณมาทูตนะ พอโบสถ์เจดีย์เสร็จ เดี๋ยวทำกำแพงก่อนเดี๋ยวก็ต่อให้ ทำไว้นะวิธี เจ้าของทำมาก่อนนะเจ้าของตายคืนนะ อาตมาตายคืน โดนทุบหัวกลางตลาดดงสูง ตายคืนคนไม่เป็นเพ่ง ตายคืนตายคืนวัดรถมีวัดคันเดียว วัดมีรถคันเดียว ไม่มี2 3 4แล้วใครจะไปร่วมไปมีรถก็ช่วยกันเอาไป นะ ช่วยกันเอาไป31วัดเทพธรรมรังสี1วัดป่าชนแดน7ที่พักสงฆ์ ถ้ำผิงเจนออส ที่พักสงฆ์ถ้ำผิง แล้วก็13วัดป่าหนองแดงอำเภอศรีเทพ14วัดสวนอุดมสุข วังโป่ง ส่วนอาจารย์กนก วันที่22อาจารย์ไปไม่ได้ติดสอบรามคำแหงทั้งภาคเช้าภาคบ่าย นั้นไปไม่ได้โยมก็ไปกันเองเลย อาจารย์ต้องไปเตรียมตัวสอบแต่เช้า ไปเตรียมตัวสอบแต่เช้า บางคนถามว่า อาจารย์ยังไม่จบเหรอจบแล้ว จบแล้วอันนี้เรียนอีกใบหนึ่ง พระผู้ใหญ่บังคับให้เรียน ใจอยากเรียนไหม ไม่ พอจบแล้วปริญญาตรีมีแล้ว อันนี้อีกใบหนึ่งปริญญาตรีอีกใบเป็นนิติศาสตร์บัณฑิตคือพระผู้ใหญ่จะให้ทำหน้าที่เป็นพระ ฝ่ายกฎหมายของคณะสงฆ์ธรรมยุตตอนนี้มีหนึ่งองค์แล้วคือเจ้าอาวาสหลวงพ่อบุญผาเมือง ท่านจบนิติศาสตร์ สุโขทัยธรรมาธิราช ก็จะ เอาอีกองค์หนึ่งก็เลยให้เราเรียน ให้อาจารย์เรียนก็กลายเป็นพระสงฆ์ฝ่ายกฎหมาย จะมี3 ลูก ลูกพี่ใหญ่ก็พระอาจารย์เกรียงไกร วัดป่าจรธรรมโม เขาค้อเพชรบูรณ์อันนี้ท่านจบนิติศาสตร์บัณฑิต จุฬา และเนติบัณฑิตยสภา ก่อนบวชเป็นพระเป็นทนายมือหนึ่ง ดังนั้น พระก็ต้องมีฝ่ายกฎหมายไว้ป้องกันตัว เพราะบางทีเขายัดเยียดคดีให้ พระก็ต้องมีฝ่ายกฎหมายไว้ต่อสู้ บางที กินเหล้าเนี่ยจับสึกเนี่ย พระวินัยห้ามสึกนะกินเหล้าเนี่ย แค่ให้หยุดกินเสีย ทุกวันนี้กฎหมายเอาจับสึกมันไม่ใช่ พระก็สึกกันไม่ลง เพราะว่า ถ้าพระภิกษุรูปนั้นยังไม่เป็นอาบัติปาราชิกพระผู้ที่จับสึก มีความผิดด้วย ดังนั้นจะมีฝ่ายกฎหมายของพระไว้พิจารณาความพระ พูดง่ายๆทำหน้าที่เป็น ตำรวจพระ คอยดูแลพระดีไม่ดี นี้เป็นต้นนะก็ เริ่มเรียนเทอมแรกเทอมนั้น ก็ช่วงนี้ใครโทรมาไม่รับสายเลย เพราะนั่งอ่านหนังสือบ้างฟังบรรยายบ้าง จะเดินจงกรมบ้างโยมมันจะบ้าตายเอานะ ไหนจะรับแขกอีก แขกอย่างนี้ไล่กลับเร็วกว่าปกติก็จะรีบอ่านหนังสือ แขก ถ้าเลย4 โมงไปแล้ว ไม่สนใครแล้ว ต้องเข้าห้องอ่านหนังสือแล้ว นะ ดังนั้นก็ ให้กำลังใจกันเนาะ หัวสมองก็ตื้อเลยตอนนี้ ตื้อ ตอนนี้ใครถามเรื่องคดีความกฎหมายแม่น อยู่ในหัว นะตอนนี้อ่านเรื่องแพ่งคดีแพ่งคดี พิจารณาแพ่ง จบแล้ว อ่านหนังสือจบแล้วตอนนี้ฟังบรรยาย พอฟังบรรยายเสร็จก็จะ อ่านอีกรอบนึงหนังสือเนี่ยต้องอ่าน3 รอบนะเด็กๆนั่งอยู่เนี่ยวัยรุ่นที่เรียนฟังนะ อยากเรียนจบคะแนนดีหนึ่งหนูต้องอ่าน1 รอบผ่านตา หลักมีสูตรของอาจารย์หรือปู่นะ รอบที่2หนูอ่านแล้ว short note รอบที่3หนูอ่านที่ short note อย่างเงี้ยเราลองทำข้อสอบไม่ว่าจะสอบบรรจุสอบข้อสอบได้สำคัญไม่อ่านหนังสือแล้วไปไหว้พระพรหม ไปไหว้เจ้าที่ให้สอบได้ ปีชาติเราจะได้ ได้เลย ยะถาวะริวาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุกปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิญญตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรัสโสยะถามณิโยติระโสยะถา เงยหน้า วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังภาวตุสาภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สั มสังฆานุภาเวนะสดาโสภีภะวันตุเต กับพระ
เดี๋ยวขอ เถิด ได้ข้าวต้มน้อยไหมเนี่ยคนนั้นน่ะอะ ข้าวต้มน้อยยายให้ ข้าวต้มน้อย อันนี้ไหม เอาไหม ไม่สนละ
เสียแขกเสียโป้กับเอ๊ะนะ300เอาเงินเข้า ถวายพระลาจักรวาเร สุ ตระกาจันโตเทวตา สัตตมังโมนิรายัสสะ โส นันโต สักกะโม กัง สังเกกา เมจะโรเป กิริสิขราตเต จันตลิเก วิมา เน ดีเป ราเท จักขา เม ตะวะ กา เนเก วะตุ มิเข เต ภุมา บา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตั้งใจนะเริ่มปลุกเสกแล้วเนี่ย บุตธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ โด ติยัมปิพุทธัง กัจฉามิ โด ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โด ติ ยัมปิ สังสรณังคัจฉา มิตาติยัมปิพุทธัง กัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ทิเมสรณังอัญญา สรณังวรังเอ เตนะสัจวัจเจนะ โส ติเตโหตุสัพพดา นาทิเมสรณังอัญญา เมสรณังวรังเอ เตนะสัจวัจเจนะ โส ติเตโหตุสัพพดา นาทิเม นะโมกัสสะตราจยจย ทินาคกุณคันโต จยจยกัจโกนะตุโรสุขะโพจงเสห เปียกติปาจยจยวรุณมุกาย ราจิตจิตเส นาเรียปุณสุตินา ระเดียจยจยสุขา สุขาชีวิ
ชยชยธรณีตะเลสชาติ ย ชยชย
ละเนสันติสดาจยจยมังคลาลัญญาภวะเทจยจยวรุณยาเกจยจยละหะเส ตุลาโภจเต ชาจยจยพระเมดาคณาจยจยราชาทิยาสาใจจยจยปัทวี จยจยรันตาปัจเจกพุท วังจยจยมเหสุโร โร ริเทวะจยจยรามาสุราโกจยจยนาโก พระโก วิโรภโค จันติมาระเว
โท
จาเวนะจายโยจักเวโร วรุณโนปิจา อธิวายโย
จะปาจุโน
โห
กุมา
มา โลตตระตะโกอาจารสมา เท วาติติตา
ปัสสะ โย
อิสิโน สาวกาสัพพะ จายระโมภวันตุเต จยธรรมโมจะสังโฆ จะสัพพะโรจะจยพังเอเต นะจยเต เจนะจายโส ติภวันตุเต เอเตนะพุท
ทเต
เจนะโห ตุเต จยมังคารังจโย ปิพุทธัสสะสิริมาโต อายัง
มารัส
จัปปาติมาโต ปะราชโย โอ โคสยังโบติมันเดปะโมติตาจายตา มัคคนา มเหสิโนจโย ปิพุทธัสสะ
สิริมาโต อายัมมารัสจะปาปิมาโต ปะรา
ชโย อุโคสยังโบติมันเดปะโมติตาชยตา มัคคนา มเหสิโนจโย ปิ
พุทธัสสะ
สิริมาโต อายังมารัสจะปาติมาโต ปะราชโย โอ โคสยังโบติมันเดปะโมติตาชายตาเทวคณามเห
สิโน
ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสจะปาติมาโต ปะราชโย โอ โคสยังโบติมัน
เตปะโม
ติตาชายตาสุปันนาคนา มเหสิโน จโยปิ พุทธัสสะสิริมาโต
อายัม
มารัสจะปาติมาโต ปะราชโย โอ โคสยังโบติมั เนปโมดิตาชายตนานาคนา มเหสิโนชโยปิ
พุทธสัสสิมโต
อายังมารัสจ ปาติมาโต ปะระชยโย อุโกสยังโบ ติมันเตปโมดิตาชายตนาสหัง มา มเหสิโนชยันโต โพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโยโห หิตยันตุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสิเสปตวิโภคะเลอภิเส
สัพพุ
นานังอัคคัมปันโต ปะโม นติ สุนัน ตังสุมังคลังสุปาทานังสุ
สุขโน
สุโม โต จะสุเยตังพระมจาริสุปดา กินัง
กายกรรมัง
วาจากรรมังปทา กินังป
กินัง
มโนกัมมังปณิทิเตปทา
กินา กินา
นิกาตวานรพันตันเท ปา ทา ทิเน เต อัตราสาสุกิตาวิโลนาพุทธศาสเน อโรคาสุกิตาโห ทัสสะ สัพเพ หิยะติเยสุนันตุโห โตเยเทวะอาสมิงทาเนอธิกตาติกา
กาสทา
โห ตุสุกิตาโห ตุสัพพดาราหันตุสัพพสัตตานังรา ตัวชินาสาสนา ยากาติปัตตนาเตสังสังเทปุเรตุมโน
ลสา
โยตกาเรปวาสันตุวาสัง
วาส
วาลา หากาโรกาจุปะ เอสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายสุขังจิตติสุขัง อารังตุยะถา
สาธุ
หมดตึก
พุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต สัมธัมโม สันเดติโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัส ตังเว ติตาโบ วิญญ เอติสวะ ตังเว ติตาโบ
สัต ทิสาโพ วินยู เฮ ติส โตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิ อกาลิโก เอหิปัสสิโก
ตังเว ติตาโป วิญโย เอ ติสวากาโตภะคะวะตา สันติ โก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัส ตังเว ติตาโป วิญโย เอ ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ สา มิจิปฏิปันโน พระโตสาวกสังโฆยะติดังจัต มเรปุริสยคานิอัตถปุริสปุคลาเอ สะภะคะวะโต วะกะสังโฆ โน โย ปะ หุน โย ดาคิโนโย อัญจริยกรณโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโต ภะคะสังโฆ ยายปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยะติดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุ เอ สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ นายโย ปา นายโย ดาทินายโย อัญญริกรณิโย อนุตตรังปุญญา ตังโล กัสส ติติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะสังโฆ ยายปฏิปันโน สาวกสังโฆ สาเม ติปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยติรังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโต กสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ตะทินายโย อัญญริกรณิโย อนุ บุญญาเขตังโลกัสส ติ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากเจ้าทั้งหลายพนมมือก่อน
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ได้เคยประ มาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
อธิษฐานก่อนใช่ไหมท่านเจพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม
ขอขมาก่อน
พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย
พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
จงโปรดอดโทษ
จงโปรดงดโทษ
งดซึ่งโทษ
งดซึ่งโทษ
ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญสาธ
สา ธุ
ุ
ออกพรรษา ญาติโยมก็ปฏิบัติธรรมกัน พรุ่งนี้ตักบาตรเทโว
สาธุ ไหน ตัวเอง
ตุงนางอะไรมั่ว นึกว่า
เนี่ยวิดีโอเนี่ยมันขึ้น record เนี่ย
เอามันถ่ายอยู่เนี่ยมันอัดอยู่เนี่ย
ก็ทำเนี่ยยืนนี่อ่ะยืนนี่ นะ ยืนใกล้ๆกันนะ
ฮะ เอา แม่กับลูกอยู่นำกันรถ
ผู้ปฏิบัติธรรม ใช่อ่ะถ่ายให้เขาบ้างเขาไม่มีรูปเลย
เอาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกดถ่ายแล้วนะ เห็นหน้าเขาไหมล่ะ
ผู้สูงวัย สูงบ่สูงแล้วตอนนี้
เห็นว่าล่ะสว
<laughs>